กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ออกมาอย่างมาก เมื่อเพจดังอรรถรสสรุปเรื่องราวดราม่านางเอก MV นามสมมุติว่า B ถูกอดีตแฟนหนุ่มก้องทำร้ายร่างกาย โดยทั้งคู่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กในปี 66 ก่อนจะเริ่มคบหา แต่ B เพิ่งรู้ว่าก้องมีครอบครัวและลูกทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนจนก้องต้องกลับมาเคลียร์เรื่องครอบครัวเก่าในเดือนสิงหาคม 66 แต่ฝ่ายภรรยาก็โทรขู่ฟ้องและกล่าวหาก้องมีสัมพันธ์กับทั้งสองฝ่าย จึงพยายามเลิกแต่ถูกก้องข่มขู่และทำร้ายหลายครั้ง รวมถึงมีปัญหาเรื่องเงินที่ก้องโอนให้ แต่สุดท้ายบีเลิกกับก้องเดือนเมษาที่ผ่านมาก้องพยายามง้อบีนัดเจอกันที่ห้างสตรีทรัชดา แต่เกิดมีปากเสียงจนก้องทำร้ายบีอีกครั้งที่โรงแรมใกล้บ้าน มีพลเมืองดีช่วยเหลือ ต่อมาบีถูกทำร้ายหนักถึงขั้นเลือดไหลและมีบาดแผลที่บ้านตอนตี 3แพทย์ยืนยันว่าแผลเกิดจากการถูกตีด้วยของแข็งพบรถต้องสงสัยจอดใกล้บ้านก่อนเกิดเหตุก้องโพสต์ข้อความข่มขู่และปฏิเสธข้อกล่าวหาล่าสุดตำรวจเรียกสอบสวนขณะที่ก้องปิดเครื่องหลบการติดต่อแล้วนั่นเองค่ะ